เอาตีขาเลย <laughs> เอาเดินเลย เดินในน้ำให้แม่ดูเร็ว เอาตีขาเลยนอนแล้วก็ตีขาลอยไปเลยอึ๊บอึ๊บเอ้ย <laughs> ถ้าหนู กอดโฟมมันก็ไม่น่าจะจมมั้ง
ซอมบี้
อ่ะ เอาเลยเอาเลย ตีขาด้วยสิลูก ตีขาเลย เอาเดินด้วยเดินด้วย อ้าวอ้าวจมไหมน่ะจมไหมจมไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เก่งมาก
เมื่อกี้หนูไม่ได้กอดบอก
เอาไหนเดินสิลูกเดินมา เอาเดิน เดินในน้ำเลยลูกจะได้เดินได้ไวๆแล้ว
นอน
หิวข้าวแล้วรู้แล้วไปสั่งข้าวให้แล้วรอแป๊บนึง
อีกกี่นาที
ผ่านไป3 นาทีเองเหลือ7 นาทีแล้ว อีกแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวแม่ไปนั่งรอตรงนู้นพอเขาข้าวออกมาแม่จะโทรบอกให้ป๊าพาช้างไปโอเคป่ะ ป๊าโอเคป่ะแม่จะหิ้วกระเป๋าสัมภาระไปก่อน